กำบ่กำก็หยิบก็ได้เลยลูก
จริง
อ่ะ
หยิบหยิบหยิบแล้วอีหล่าหยิบปูเด้อ เอาแม่นแม่นให้ปูเด้อลูกเด้อ เอาไป
กำนาน กำปึ๊บ กำปึ๊บ กำปึ๊บ
ข้างนี้ก็ได้หันมาข้าง
กำปึ๊บ
ข้างนี้
กำปึ๊บ กำ เอาบาดจะกำบาดเอา
เอากำ กำเอาไป
กำ
เอาไป
นาน
ได้แล้วบ่
ได้แล้วออกไปเลยบ่น้อยเตรียมแขนเสียญี่ปุ่นบ่น้อย
ยกแขนเสียยกแขนเสีย คุณโจกออกมา
ได้แล้ว
เอาได้แล้วจ้าพี่น้องได้แล้ว
ได้แล้วครับ
อย่าให้ถาดความเด้อ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
แล้วจ้า
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นับดี
นับนับแกนับ
ๆขนาดว่าน้อยๆก็สิเป็นร้อยคนเด้อน่ะ
ถึง50บ่
กล่องละ10
เอออย่างแม่นอลิชาองเด้เนาะ คือสิให้คักแต่เนาะ
ซาแล้ว
อืม
นี่ที่ก็ที่
อืม จังเป็นจัง
เข้าแล้ว
มือนี่ไปใส่กับพ่อแต่50
เข้าแล้วว่าสั่น
หมดมือ
ว่าสั้น
เข้าเป้าบ่ปัว
10 ครับพี่น้อง
เข้าเป้า
ได้50ค่ะ พิมพ์ให้แม่รัดในเด้อ50
50จ้า
50ค่ะ50เม็ด อุ้ยได้น้อยๆแคนๆเลย
น้อยๆแค่น
บ่ปลายบ่เศษ50 50 50นะคะ50
ๆข้าวสารกำข้าวสารน้อยน้องน้องน้องน้อย
เดี๋ยวเขียนแม่พ่อศิลป์เจ้าโจกแล้ว
50
เขียนเลย ตัวเดียวเขียนตัวใหญ่เมืองเกิ้งเลย
51
เอามีหาหนึ่งมันจะใส่อีกปัว
นี่ได้มันเหีย
มันเหีย ลงถาด
50 51
เอา50 51รถ
50 51
ก็ได้ เออพอได้อยากเอาหาแต่หาศูนย์อยู่ซุ่มอยู่ในถาดเนาะ
ตึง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 
51เนี่ยมีตัวมาบังอีกแล้วบ่
เอาแล้วไปเก็บมาแต่ทั้งนอกถาดพุ่นน่ะ
โอ้ย
เก็บข้างนอก
ยังไปเก็บขึ้นมาปอกอยู่
มินนี่
51เม็ด พิมพ์ค่ะพิมพ์อีกหาหนึ่ง
เทแรก กำได้50
ค่ะ
บานนี้มีเม็ดหนึ่งอยู่ทางนอกเพิ่นเลยเอามาใส่ได้เป็น51
เพราะว่าเม็ดหนึ่งมันตกออกจากแขนเสื้อน้อง
แม่น
เออนั่น
เก็บทุกเม็ดไม่ให้พลาด
เอาทุกเม็ดทุกแต้มเลย50 51น้องมินนี่เด็กกำข้าวสาร ค่ะ โอ้ยอีหล่ะขอตรงๆแน่เด้อลูกเด้อ50นี่ให้มาแน่งวดนี่ วังหันยายอันยายก็เอา
051
จ้าบังวะ
จ้า
อืม
ไหนอีลามักเด็กตัวไหนเอาบอกยายเลยลูกเอาเด็กตัวไหนเอาชี้ชี้ชี้เอาชี้ชี้ชี้
เอาย่ำย่ำอีหลาย่ำเร็ว
ชี้ชี้เอาเมื่อมาก็
50
มัก50
50
ชี้
อ้วนน่ะ
ว่าธรรมดาได้อครับ
50 50
สี่ตัวไหนล่ะ
เอาชี้ไหมเร็ว
ชี้50บ่
ตาเบิ่งลูก
50
เอาชี้ชี้
เบิ่งเบิ่งเด้อ
ชี้
ตัวใดลูก
ตัวได้ละ
นั่น
504อีหลีพี่น้องเอ้ย50 51
แคปหน้าจอนะคะ
ตัวตรงคือ50นะครับ ตัวกันสงสัยคือ51
ตัวกันสงสัย
สงสัย
ตัวสงสัย
ตัวเป็นห่วง
เป็นหยังคือสงสัย
เพราะว่าปอกมาทางนอกคุณเม็ดหนึ่ง
คุณมันตกออกจากแขนเสื้อน้อง
ครับ
อยู่นอกถาด
งวด 66นั่นกำได้65
งวดนี้กำได้50ตะกี้มันเป็นอหย่างบุอ้าว
ยิ้มหวาน
เดินมาแล้ว อันนี้ก็แม่นแล้วเนี่ย
หวานยิ้ม
ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวาน
เอาเฮาก็อยู่ซ้ำนี้
คือซ้ำนี่แหละ
เอาอัน
ตัวแดงจึ้งครึ่งบ่
นี่ครับ
นั่นมันจับ
แคปหน้าจอนะครับ
เฮ้ยดีใจแล้ววันนี้
ร้านได้ตัวสีแดงหาวเลย
สีในแม่ติ
อ่ะเอาเลขน้องมินนี่แล้ว บาดนี้เฮาสิไปไสต่อให้ห้า
ไปพูดแล้วตาฟันแม่นแล้วสิผ้าลงไปจอมปลวกโพ่นปลวกโพ่นแม่นแม่นพุ่นน่ะ
ปูสิพาเฮ็ดหยังปูมื้อนี่
น้ำตาเทียนนี่ล่ะ
บ่ไปเฮ็ดอยู่หม่องไหน
คุณแล้วโพ่นมองเฮาก็แล้ว
โอ้ยพี่น้อง อย่าฟ้าวไปไสเด้อจ้าอย่าฟ้าวหนี้จากกันไปไสอยู่น้ำกันซะก่อน
คลิปนี้น้องมินนี่คลิปต่อไปเป็นคุณตาฝันแม่น คุณปู่ฝันแม่นนะครับไปบ้านี่
อ่ะให้ตา
พี่น้องจะเฝ้านี้จากกันได้อครับ
ครับ
พลาดช็อตเด็ดเด้อจะพลาดช็อตเด็ดเด้อไปปูไปมัน